ได้นะฮะ
นะ
แท็กครับ
ครับ
บอกแล้วมึงอย่าไปเล่นเครื่องร้อน
ครับ ให้นักบินที่จะบินใหม่ๆเนี่ยให้ก็ดูตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างถ้าคุณอยากจะบินหงายท้องตีลังกานี่ดูตัวอย่างไว้เลยครับ
นะ
ครับ
ไป
มันเบื่อนะ Helicopter น่ะมันจะไปเล่นเครื่องร่อนแล้ว
ดูอย่างนี้เลยใช่ไหม มาด้วยก๊อปบินรอนะฮะ
เออ
นี่ก็เป็น
น้องแฮกของเราครับอันนี้เมื่อก่อนเราไปจีนด้วยไหม
เป็นพี่ใหญ่
จำได้อยู่
อ่าแท็กแท็กไม่ได้ไปจีนด้วยครับ
อ๋อไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไปจีนด้วยเนื่องจากว่าเพิ่งเข้ามา
ครับ
featuring กัน
ครับ
นะครับไม่นานนะครับเข้ามา featuring กันโควิดก็
นี่ไม่ธรรมดานะครับนี่น้องแฮกของเรา
ครับนี่ก็มือไม่ธรรมดาครับ
นี่นะ
ไอคนที่มีแฟนยัง
บินมานาน
มีแล้ว
นายไงมาเก็บกดมาจากแฟนมันนี่แหละ ว่าแล้วดูมันบินอย่างเงี้ย
อ๋อที่เหนือไม่กินทอง
โอ้ยนี่เนี่ยคนถ่ายรูป
อ่า
โอ้โหนี่หมุน
โอ้ ยหมุนตัวปิดตัวโอ้โห
พลิกหลังพลิกซ้ายพลิกขวา หมุนไปหมุนมา
นี่นะครับนิ่งอยู่กับที่นี่ครับไม่ใช่ธรรมดาจริงๆโอ้โหน้องแฮกจัด อ่า ปึ๊บนี่ดึงขึ้นไปด้านบนหมุนลงมาด้านล่างนะครับพลิกตัวไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อึ๊ บ
ถ้ามึงดึง
พยายามดึงอยู่ครับตอนนี้นะ
ถ้ามึงดึงไม่อยู่ในเงินกูทั้งนั้น
โอ้โห นะครับเนี่ย นี่นะครับพลิกตัวไปเรื่อยๆครับโอ้โหนี่
ถ้ามึงดึงไม่อยู่ในเงินกู ถ้ามึง
ท่านี้เป็นท่าที่ยากที่สุดนะครับตั้งแต่เคยบินมา
เดี๋ยว
ว้าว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 
ถ้ามึงดึงไม่อยู่ในเงินกูทั้งนั้น
โอ้ย
ใส่ไปลูก
นี่ครับซ้ายขวาหน้าหลังนี่ตัวตายตัวแทนของ
อย่าไปเกรงใจ อย่าไปเกรงใจเจ้าของค่าย
น้องซีนีเลยนะครับนี่ฮะ
อย่าไปเกรงใจเจ้าของค่ายใส่เต็มที่
โอ้ ผมไม่ต้องเกรงใจครับใส่เต็มที่นะครับ
มีเท่าไรใส่เข้าไป
มีเท่าไหร่เบิกไปเลย
ถูกต้อง เบิกเข้าไป
ไป
เบิกเข้าไป
จัดให้หนัก
อัดเข้าไปใส่
อาจให้เต็มพลิกตัวพลิกตัว
อย่ายอม มันสูงไปไอ้น้องเอ้ย
เอ อเอ
ระดับนี้มันสูงไป
อ บางครั้งสูงมีประโยชน์
ทำไม
เตี้ยไร้ประโยชน์
ไม่แน่หรอกระดับโลกเขาคิดอีกแบบ
โอ้
เตี้ยเตี้ยหัวใจจะวาย
คะแนนอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับนะ
เอาเครื่องบินหายไปไหนวะ ลงมาแล้วเอาเฮ้ย
เอ อเออ
นี่
มา
นี่
ครับ
มันบินท่านี้ได้เพราะว่ามันเมื่อวาน
บินเพราะมีความปลอดภัยครับเขาจะบิน
ไม่ใช่
safe safe อยู่นะครับนะ
ไม่ใช่เมื่อวานมันทะเลาะกับแฟนมา
ครับนะ
มันโมโห
เวลาไปบินแข่งต่างประเทศเขาจะนึกถึง safety ก่อนนะครับนะ
มันนึกถึงแฟนมันเชื่อผม
เขาไม่ได้บินมั่วแบบอยู่ไทย
มันนึกถึงแฟนมันมันเถียงไม่ได้
นี่นี่มันงานไหนเนี่ย
มันมันมาออกไอ้ไก่
ครับ auto ลงมา
Helicopter
อ่า
ครับ
auto นะครับ แต่ไม่ใช่ auto gyro แบบกันไก่นะ
auto rotation
ไม่
อ่า
auto นี่คืออัตโนมัติ
ครับขอเสียงมือครับให้น้องแฮกครับผม
เสียงปรบมือครับ
แต่ถ้า orthopedic เนี่ยคือ ศัลยกรรมกระดูก
ครับ อ่ะ
อ่ะอันดับต่อไปนะครับ
ใคร
ให้เสียงภาษาจีน